ช่วงสยามอัปเดตเริ่มงานแรกกันที่สำนักงานกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ กระทรวงอุตสาหกรรม นำโดยคุณกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ผนึกตลาด .com Group จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ SME เข้าสู่ตลาดออนไลน์ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนา SME แบบเฉพาะราย ปีงบประมาณ 2563 รองรับการทำธุรกิจในยุคเศรษฐกิจตามวิถี New Normal โดยคาดว่าจะสามารถช่วยสร้างยอดขายแก่ผู้ประกอบการ และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook กระทรวงอุตสาหกรรม หรือที่เว็บไซต์ตลาดนัด sme.com ค่ะ
ออนไลน์เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆจริงๆนี้ในกองทุน SME ตามแนวประชารัฐตอนนี้เรามองทั้งออฟไลน์และออนไลน์
อืม
ในออฟไลน์เนี่ยผู้ที่เขาขอสินเชื่อและต้องการขายออฟไลน์เราอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยท่านดำริให้จัดงาน
หน้าร้าน
outlet
อืม
สินค้าของขวัญของที่ปีใหม่เพื่อประชาชนสัปดาห์หน้านะครับ 22 ถึง
ค่ะ
25เนี่ยก็จะมีสินค้านี่มี 400 บูธรอบกระทรวงก็จะมีสินค้าส่วนหนึ่งที่มาจากกองทุน
อืม
SME ตามแนวประชารัฐมาขายออฟไลน์นะครับแล้วผมก็ให้นโยบายต่อจากที่ดำริของท่านรัฐมนตรีไปที่อุตสาหกรรมทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศเลยจัด outlet เล็กๆหน้าศาลากลางหรือสถานที่ที่เหมาะสมของจังหวัดตัวเองนะครับนำผู้ประกอบการที่ขอสินเชื่อนำผู้ประกอบการ OTOP SME ที่มีศักยภาพมีสินค้าพรีเมียมออกมาขายมีสินค้าที่ได้มาตรฐานทั้งมาตรฐานอุตสาหกรรมทั้งมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนออกมาจำหน่ายนี่คือออฟไลน์ออนไลน์ต้องบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมได้ทำอีคอมเมิร์ซขึ้น2ตัวตอนนี้ต้องบอกเงี้ยอีคอมเมิร์ซตัวแรกนะที่ขายออนไลน์คือโครงการรักชุมชนอันนี้จะเหมาะสำหรับวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมโครงการนะฮะที่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมได้มาตรฐานมผช.มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็สินค้าเป็นสินค้าพรีเมียมนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ เพิ่งเราทำใหม่ขึ้นมาก็อีคอมเมิร์ซเรื่องตลาดนัด SME นะครับอันนี้
ตลาดนัด
เพื่อเข้าสู่ตลาด .com มันจะไปเชื่อมโยงต่อ อีคอมเมิร์ซซึ่งมีเดิมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
อีคอมเมิร์ซ
Lazada Shopee ตลาด .com อันนี้ก็จะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการอย่าง 50 รายที่เข้าร่วมโครงการในโครงการที่วันนี้มาแสดงผลงานก็จะถูก shift ขึ้นอีคอมเมิร์ซขึ้นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของ ตลาดนัด SME นะครับหรือถ้ารายใดอยากจะไปเข้ารักชุมชนก็เข้าได้นะอันนี้คือเพิ่มช่องทางการจำหน่ายแล้วก็อนาคตเราติดตามประเมินผลเนี่ยก็จะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นเพราะเขารับการส่งเสริมพัฒนาแล้วนะครับ